สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสุดยอดซูเปอร์ไบค์จากค่าย บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่หลายคนตั้งตารอคอยกับการเปิดตัวล่าสุด นั่นคือ สองพันยี่สิบห้า BMW S หนึ่งพัน R รุ่นใหม่ล่าสุด ที่ได้รับการพัฒนาทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะการขับขี่อย่างเต็มพิกัดเรียกได้ว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่เกิดมา เพื่อสนามแข่งแต่ขี่ได้บนถนนจริงสำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู ได้ปรับดีไซน์ภายนอกให้ดูดุดันและโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น โดยเฉพาะไฟหน้าคู่ทรงเฉียงที่ยังคงเอกลักษณ์ S หนึ่งพัน เอาไว้ได้อย่างดีพร้อมแฟริงด้านข้างที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเทคโนโลยี MotoGP ให้ความลู่ลม และเสถียรภาพในความเร็วสูงเสริม ด้วยวิงเล็ตที่ช่วยสร้างแรงกดเพิ่มการเกาะถนนในจังหวะเข้าโค้ง และเร่งออกทางด้านโครงสร้างตัวถังยังคงใช้เฟรมอลูมิเนียมแบบ Flexible Frame ที่มีน้ำหนักเบาและแข็งแรงผสานกับสวิงอาร์มแบบใหม่ ที่ช่วยลดแรงสะเทือน และเพิ่มการควบคุมให้มั่นคงยิ่งขึ้นเครื่องยนต์ของ BMW S หนึ่งพัน R สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้ขุมพลังสี่สูบเรียงขนาด เก้าเก้าเก้า ซีซี แบบ Shift Cam เทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มแรงบิดในรอบต่ำ และแรงม้าในรอบสูงทำให้การเร่งแซงและทะยานขึ้นความเร็วทำได้แบบไร้รอยต่อ ให้แรงม้าสูงสุดถึงประมาณ สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม นิวตันเมตร พร้อมระบบเกียร์ Quickshifter ที่ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ขึ้น หรือลงได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องใช้คลัตช์และระบบ Quick Shifter แบบ สอง ทางนอกจากนี้ยังมีระบบ Traction Control Wheelie Control Slide Control และ เอ บี เอส Pro ที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัย และแม่นยำ ในทุกสถานการณ์การตอบสนองของคันเร่งนั้นเฉียบคม และแม่นยำมากเหมาะกับทั้งการใช้งานในสนามแข่ง และบนถนนทั่วไประบบกันสะเทือนหน้าเป็นของ Marzocchi แบบ ยู พี เอส ไอ ดี อี ดาวปรับระดับได้เต็มระบบส่วนด้านหลังอังก็เป็นโช้คเดี่ยวที่ตอบสนองได้ดีเยี่ยมแม้เจอสภาพถนน ที่ไม่เรียบสำหรับภายในหรือแผงควบคุม บี เอ็ม ดับเบิลยู ได้ติดตั้งหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด หก ห้า นิ้วที่แสดงผลชัดเจนและใช้งานง่าย สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ถึง สี่ โหมด ได้แก่ Rain Road Dynamic และ Race นอกจากนี้ยังสามารถปรับแต่งรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านเมนูได้อย่างละเอียด รวมถึงสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธเพื่อฟังเพลงรับสาย หรือดูแผนที่นำทางได้อีกด้วยเรื่องตำแหน่งการขี่ถือว่าปรับมาได้ลงตัวมากขึ้น โดยเบาะนั่งที่แคบและต่ำลงช่วยให้ผู้ขี่ควบคุมรถได้ดีขึ้นแม้ในความเร็วสูงในด้านราคานั้น BMW S หนึ่งพัน R สองพันยี่สิบห้า เปิดราคาขายในยุโรปราวๆ สองหมื่น ยูโรหรือประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาทไทย ยังไม่รวมภาษีนำเข้าและค่าจดทะเบียน ซึ่งถ้าเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย จริงราคาน่าจะอยู่ราวๆ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุด สาม ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริมที่เลือกเพิ่มเติมสรุปแล้ว BMW S หนึ่งพัน R ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นซูเปอร์ไบค์ที่ยังคงความโหดแบบเดิมแต่เพิ่มเติมเทคโนโลยี และความล้ำสมัยให้มากยิ่งขึ้นเหมาะสำหรับสายซิ่งที่ชื่นชอบความเร็วความแรง และความปลอดภัยในระดับสูงเป็นหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ที่เรียกได้ว่า เกิดมาเพื่อสนามแข่งแต่พร้อมลุยทุกถนน ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ หรือมีความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้าคันนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆ จากพวกเราด้วยนะครับแล้วพบ กันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ